สวัสดีค่ะ พี่น้อง ป้องปายที่เคารพรักทุกท่านจ้า จ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่มีข่าวเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าสิเอา พนักงานออกนะคะ เย้ากะอันนี้มันผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะค่ะแต่เย้าลืมเว้าสู่พี่น้องฟังเพราะว่า มันเพลียมันเมื่อยแฮงเนาะค่ะมันเพลียมันเมื่อยแฮงแล้วเย้าก็เลยจักสิเว้าอีหยัง เนาะค่ะเนาะก็มีตั้งแต่อยากกินให้มันส่วง เนาะบัดนี้นี่เย้าก็เลยมีโอกาสได้เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ เมียบ่ได้ทำงานก็เฮ็ดให้สามีเฮาโชคดีเนาะค่ะ เป็นหยังคือว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็เพราะว่า เย้าบ่ได้เฮ็ดงาน แต่ว่าสามีได้เฮ็ดงาน ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโลกวิบวับเนาะค่ะเนาะ ช่วงโลกวิบวับ ซึ่งมันรุนแรงไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้หลายๆครอบครัวตกงานเนาะค่ะ ตัวแฟนเย้ากับอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะมีจดหมายมา โดนจ้างออกจากงานหรือให้หยุดพักงานเนาะค่ะเนาะ แต่ เขาเจ้าก็ประชุม กัน ว่าสิเอา คนใดออกจากงานเนาะค่ะ <coughs> ผู้ใดต่ำกว่า 40% คุณก็ต้องโดนออกจากงานเนาะค่ะ 40% นี่หมายถึงว่า ครอบครัวของเจ้า มีคนได้เฮ็ดงาน หรือเจ้าได้รับผิดชอบอยู่ผู้เดียว รับผิดชอบครอบครัวอยู่ผู้เดียว ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เย้านี่เย้าบ่ได้เฮ็ดงานค่ะพี่น้อง ซึ่งแต่งงานกันมา สามีเราเป็นคนจ่ายภาษีทุกอย่าง เราจ่ายภาษีในระดับ3เนาะแล้วก็ คันเย้าได้เฮ็ดงานเย้าก็ต้องจ่ายภาษีในระดับ5แม่นบ่ค่ะ แต่ผลกระทบนั่น ก็คือโดนหักภาษีหลาย แต่ ผลดี หลังจากที่เฮาเกษียณมา ก็ดีไปเนาะค่ะคือ ทางรัฐเพิ่นช่วยเหลือ หลายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเย้าบ่ได้เฮ็ดงานแต่คุณสาเฮ็ดงานผู้เดียวคุณสาจ่ายภาษีทุกอย่างถึงแม้คุณสาสิได้เงินเดือนตัวนั้นมากันเล็กๆน้อยๆเงินเดือนที่ทางรัฐเพิ่น ดูแลเย้านี่ก็ได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาเงินตัวนั้นมาจ่ายค่าภาษีแม่นบ่ค่ะพี่น้อง คุณสาเย้า ได้40กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ คือบ่ต่ำกว่านั้น คันต่ำกว่า 40% นี่ก็คือคุณสาต้องออกจากงานเนาะค่ะเนาะ นั่นคือหมายถึงความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีก็คือคุณสาเยาบ่ต้อง ตกงานเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าบ่ได้คัดออก เพราะว่าคุณสารับผิดชอบครอบครัว เนาะค่ะผู้เดียวเนาะค่ะภาษีบ้านซองธนาคารเพิ่นต้องได้จ่ายเนาะค่ะเนาะเย้ากะอาจสิเว้าผิดเว้าถูกเย้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยณที่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเย้าก็เว้าตามความรู้คร่าวๆของเย้าเนาะค่ะเนาะอาจสิจริงหรือบ่จริงก็ ต้องกราบขอโทษไว้ล่วงหน้าซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้แล้วก็บ่ค่อยมีคลิปเนาะค่ะมีแต่คลิปกินกับคลิปเว้าเนาะค่ะคลิปเว้านี่ ก็อาจสิ มีประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่นั่นที่ตกงานหรือได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะแต่ตัวเย้าเองหันแฟนเย้าหันโชคดีเนาะค่ะโชคดีที่เย้าบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะคันเย้าได้เฮ็ดงานคุณสาอาจสิตกงานก็ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วบัดที่นี้รายได้ของคุณสาก็พอเลี้ยงครอบครัวได้ถ้าเกิดว่าเย้าเฮ็ดงานรายได้เย้าก็บ่สามารถเลี้ยงคุณสาได้คือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่ารายได้ ของเย้านี่มันบ่หลายอยู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่า ด้วยที่ การเรียนกับลูกมันก็แตกต่างกันกับคุณสาเนาะคุณสาเย้าจบวิศวกรเทคนิคช่างกลค่ะพี่น้องเนาะรายได้เล่าก็ มีพอที่สิเลี้ยงครอบครัวอยู่เนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รายได้ของเราเราก็มีพอที่สิได้จ่ายหนี้ธนาคารหรือสิ่งที่เราเฮ็ดเช่นบ้าน ดิน รถเนาะค่ะเนาะ เย้า ถือว่าเย้าโชคดีหลายได้ค่ะพี่น้องโชคดีหลายที่ เย้ามีสามีที่ดีเนาะค่ะเนาะสามีที่ดีที่รับเลี้ยงเจือจุนเย้าและครอบครัวเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถามว่า เย้าอดอยากบ่ เย้าบ่ได้อดอยากค่ะพี่น้อง กินอิ่มกินเต็มดีแต่เพียงแต่ว่า บาง เวลาเย้าก็ต้องท่าเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดงานหลาย เพิ่นก็เมื่อยเนาะค่ะเพราะว่างานเรามันต้องใช้สมองเนาะค่ะเนาะ <coughs> คันเราเมื่อย เราก็ บ่อยากออกไปไส อีกอย่างหนึ่ง สามีเย้าเราเป็นโรคเครียดลงกระเพาะ เนาะค่ะเย้าก็ต้องเข้าใจสามีเย้าคือกันเนาะค่ะ หลายๆคนก็ว่าโอ๊ยอยากกินกับไปโลด อยากไปค่ะพี่น้อง แต่ว่า เย้าก็ต้อง แค่ใน จิตใจของ คุณสาเย้านำเนาะค่ะ เย้าก็อาจสิบ่สลาด เบาอ้อย ปานใดเนาะค่ะพี่น้องแต่ ลังมือเย้าก็คิดได้ได้ล่ะค่ะว่าเย้าสิเว้าหยังขึ้นมา <laughs> คนเฮามันก็ต้องท่าโอกาสเนาะค่ะเนาะท่าโอกาสพี่น้องเห็นหน้าตาของเย้าบ่ค่ะ หน้าตาเป็นโลโลเป็นโบโบโบเบโบเบ <laughs> เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเย้าเมื่อยยาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เย้าก็ เป็นฮักแรกของคุณสา เป็นเมียคนแรก เป็นผู้สาวคนแรก ของคุณสานำ นะคะ อันนี้ได้ยินจากปากเพิ่นเด้อค่ะแต่เย้าบ่รู้ดอกว่ามันแม่นบ่แม่นเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้เว้า ออกมาจากปากคุณสาเองเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเมียคนแรกเป็นผู้สาวคนแรกเนาะค่ะเนาะเราบ่เคยมีเมีย บ่เคยมีผู้สาวเนาะค่ะ กะเนาะค่ะ มาก็ได้มาเห็นบ้านหลังนี้โลดเนาะค่ะเนาะ มาก็ได้มาเห็นดินเห็นดอนเพิ่นโลดเนาะค่ะแต่กี้ดินหม่องนี้ยังบ่ทันได้แล้วเด้ค่ะ สร้างเฮือนแล้วแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้มีสนามหญ้าเด้ที่เย้ามา รอบแรกเนาะรอบแรกคือเย้ามาเที่ยวค่ะมาเที่ยวเบิ่ง บ้านเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็ได้มาอยู่แค่3 เดือนเนาะค่ะเนาะ มองสนามหญ้ายังบ่ทันได้มีสนามหญ้าค่ะพี่น้อง แล้วบัดที่นี้ เย้ากลับไปประเทศไทย มารอบสองเนาะค่ะรอบสองสนามหญ้าเพิ่นหัวตะวานเพิ่นหัวตะวานเนาะค่ะฝนตกมาน้ำท่วมใสพี่น้องท่วมห้องใต้ดินค่ะ <laughs> เพราะว่าหญ้ามันทันได้โป่งได้ค่ะแล้วช่วงหันกับฝนตกแล้วก็ดินมันก็เพิ่งจะถูกเขาเอิ้นว่าถูกบดใหม่ๆเนาะถูกบดใหม่ๆดินมันยังแน่นอยู่รากหญ้ามันก็ยังบ่ทันได้ใช้ไปเนาะค่ะเนาะเวลาฝนตกมามันยังบ่ทันได้ อุ้มน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำมันยังบ่ทันได้ซึมเข้าไปได้จังซี่ น้ำก็เลยมาท่วมอยู่ห้องใต้ดินซุมื้อนี้ห้องใต้ดินก็ยังซ่อมบ่ทันได้แล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าคุณสาเราเฮ็ดงานอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะเราก็บ่ได้มีเวลาที่มาซ่อมอีกอย่างหนึ่งคุณสาเราเป็นคนที่รู้จักใช้เงินเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะใช้เงินนี่เราต้องคิดไตร่ตรองทุกอย่างค่ะว่าเงินตัวนี้ถ้า <coughs> ถ้าจ้างเขามาเฮ็ดแล้วเฮาเสียเงินหลายปานใดแล้ว ผลงานมันสิดีบ่หรือว่าเฮาเฮ็ดเองเฮาค่อยๆเฮ็ดไปนี่สิดีบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่คือเหตุผลของคุณสาเนาะค่ะเนาะ ไอ้เรื่องเสื้อผ้าแต่งตรงแต่งโตนี่คือคุณสาเยาบ่มักค่ะบ่มักให้เยาแต่งโตดอกค่ะ แต่ว่า ให้เยามีเสื้อผ้าแต่งเองหรืออันนี้เองคือเราก็ปล่อยเนาะค่ะเจ้าอยากแต่งเจ้าก็แต่งไปเนาะแต่ว่าให้เราซื้อให้เราก็บ่ค่อยซื้อให้คือกันล่ะค่ะแต่เสื้อผ้านี่ที่เราได้มีใส่งามๆเนาะค่ะเนาะก็มีเทิงเอื้อยฮักเพิ่นก็ส่งมาให้นำเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะที่ย่าบอกว่าความโชคดี กับโชคไม่ดีมันก็มารวมๆกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณสาเย้า ถ้าเย้าได้เฮ็ดงานคุณสาก็สิตกงาน เนาะ ถ้าเกิดว่าเย้าบ่ได้เฮ็ดงานคุณสาเราก็ได้เฮ็ดงานต่อเพราะว่า โรงงานจ้างออกก็จริงค่ะ เดือนละ300นี่บ่พอใช้แน่นอนค่ะพี่น้องเนาะ เดือนละ300บ่พอใช้ แน่นอนค่ะ บ่ว่าสิเป็นครอบครัวใดก็ตามเนาะค่ะ บ่พอใช้ดอกค่ะเดือนละ300ยูโรเนาะค่ะเนาะโดนจ้างออกจากงาน บ่คุ้มค่าแต่ช่วงนี้เฮ็ดงานก็ยังได้เงินเดือนน้อยเลยค่ะจากได้เทื่อละ 3-4 พันยูโรก็สิเหลืออยู่แค่บ่กี่ พันยูโรเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดงานนำบ้านมันก็เฮ็ดน้อยลงเนาะค่ะก็บ่ได้เฮ็ดงานเพิ่มอีหยังจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เย้าก็บ่มีอีหยังเว้าหลายค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็อยากสิให้พี่น้อง ฟังนำเนาะค่ะเนาะ การที่เฮาบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะมันก็เป็นผลดีของคุณสาเฮาเนาะค่ะถ้าเฮาได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นผลเสียสำหรับคุณสาเนาะค่ะคุณสาดีใจค่ะว่าโชคดีนะที่คุณไม่ได้ทำงาน ถ้าเกิดคุณทำงานฉันก็ต้องตกงานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โชคดี <laughs> โชคดีที่เฮาบ่ได้เฮ็ดงานค่ะพี่น้องเนาะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไปซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะกับพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องป้องไปที่เคารพรักทุกท่านเนาะค่ะเนาะย่าบ่มีคลิปอีหลีค่ะพี่น้องหันสิเฮ็ดคลิปกินก็เบิ่งแน่ค่ะกินจนหน้าบวมหมดแล้วค่ะพี่น้องนอนตื่นขึ้นมาก็หาแนวกินนอนตื่นขึ้นมาก็หาแนวกินเนาะค่ะยาตัวนี้เฮ็ดให้เยานอนหลับ แล้วก็เมื่อย จักสิกินอันใดค่ะที่มันสิส่วงเนาะค่ะจักสิกินอันใดที่มันสิส่วงกินเผ็ดแล้วก็ ส่วงเทละแป๊บก็ นอนอีกคือเก่าค่ะพี่น้องเนาะค่ะจ้าคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องป้องไปที่เคารพรักทุกท่านจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายจ้า